ใส่บ่ ใส่ตันเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ตันพี่น้อง
เนี่ย ลวกก็เด้อนี่ดึงเกือบบ่ขาด
โอ้ยเจ้าเป็นหยังคือดึงบ่ขาด พี่น้องโอ้ยเนี่ย
กรรไกรก็มีอยู่เด้อพี่น้องเด้ออยากดึง
เกี่ยวไหม เนาะ พี่น้อง โอ้ ใส่ตันล้วนๆเลยพี่น้อง
โอ้ ที่คอเด้ ฟง
เจ้าน้อยพอ
โอ้ยกสด
พี่น้องเอ้ย แซ่บ
ยกสดเลยนะ
ยกสดเลยเหรอ
โอ้
มันหน่อยนะเมื่อกี้แล้ว
เดี๋ยวขึ้นนางเอือกเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพ้อกับผมอิแอบแซบนะครับมากับพี่ไอ้คือเก่า ได้ยังมาพี่ไอ้
ได้
ได้อีกแล้ว
ใส่ตันพี่น้องใส่ตันใส่ตัน
ลวกใส่ตันมาราดน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง
โอ้
โอ้
ใส่ตันยังไงเลยพี่น้อง
ใส่ตันหมูนี่ หมูใหญ่แล้วอีหยังนี่ คืองามแท้มื้อนี้
โอ้มื้อนี้ได้แก้วพิเศษพี่น้อง
โอ้เอายำมานี่ดีๆนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ราดน้ำจิ้มเลยนะเอาเลยเอาเลย
โอ้ยอีหยังเนี่ยเศร้าหาหยังเลย
คนยังอยากกินอยู่
โอ้
เอา ผมจะเอาก่อนคือเก่าล่ะตอนนี้ญาติเพิ่นเด้อขออนุญาตพี่น้อง
ผักมีอะไรแน่พี่น้องผักแตง ผักซี่ ซี่กินพี่น้องพริกหน่วยล้วนๆพี่น้อง โอ้ขออนุญาตนะพี่น้อง
บ่แม่นหยังดอก หิวล่ะ เพิ่นมามัวแต่อิหยังนะใส่บ่ ใส่ตันเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ตันพี่น้อง
ลวกก็เด้อนี่ดึงเกือบบ่ขาด
โอ้ยเจ้าเป็นหยังคือดึงบ่ขาด พี่น้องโอ้ยเนี่ย
กรรไกรก็มีอยู่เด้อพี่น้องเด้ออยากดึง
เกี่ยวไหม เนาะ พี่น้อง โอ้ ใส่ตันล้วนๆเลยพี่น้อง
โอ้ ที่คอเด้
เนี่ย
ฟง
เจ้าน้อยพอ
โอ้ยกสด
พี่น้องเอ้ย แซ่บ
ยกสดเลยนะ
ยกสดเลยเหรอ
โอ้
มันหน่อยนะเมื่อกี้แล้ว
เสียงขึ้นดังเอือกเลย
กี่ตัวนี้วะ
โอ้ มะนาวน้ำนะ โอ้
น่าสม เปรี้ย ใส่ตันดี โอ้ย
เอา
ขอย่อสดดีกว่า
โอ้ เอาทาตัวน้องมันนี่
นี่มันจังเลยจู้ใจ หน่อย ดู พริกหวานไม่ใช่ป่ะ
หวานหวานเลย
พริกหวานพริกหวาน น้องเลย
หอม
เราจำด้วยข่อยสด สุดยอดเลย
ข้างในนี่แซ่บเลยพี่น้อง
โอ้ย เบิ่ง เกียบบ่หลมเนี่ย บ่หลมแก้ว
บ่หลมก็เอาหน่อยๆสิ ว้ายใหญ่ยกสดคือกันเด้ เจ้ากับเผ็ดอยู่เด้ แต่ยำพริกเนื้อไปมันหอม
แซ่บ โดนกินเทื่อหนึ่งเนาะ
โอ้
จำบ่ทันใจพี่น้อง
เห็นเป็นไรล่ะ
โอ้
บ่วงตัน เอาแบ่งให้ ส่วนใหญ่ได้แต่ไส้ตันหน่อยมาเนาะพี่ใหญ่เห็นบ่ มื้อนี้ได้ไส้ตันใหญ่ โอ้ยกแก้วเขาทาเถอะเนาะ
แก้วไวน์พี่น้อง
โอ้
แก้วไวน์มาเฮ็ดน้ำพริกโอ้แซ่บ
นี่บ้องตันมัน โอ้สดเอาดีกว่า
บ้องตันหยำมวนเนาะ
ผมบ่ได้ยกสดคือได้เด้ ตักสดเอา
ตัวนั้นเป็นถ้วย
สามพุงหมดเลยไส้ตันเนี่ย ยังว่าหมูน่ะสามตัว แซ่บบ่แบบนี้
แซ่บเนาะ
เห็นบ่ ไส้ตันกับบักนาว
สุดยอดเลย น้ำพริกแซ่บ หาบ้องบ่มีว่ะ จำบ่ได้ จำบ่ได้ต้องซด ขาดบ่ได้คือน้ำจิ้ม
โอ้ ขมเปลือกบักนาวบ่คือขมดีเลย โอ้ย ฟง
เนาะ เนี่ย โอ้ย โอ้ แซ่บ เนี่ย
เอานี่บ้องตัน เนี่ย เห็นบ่
ฮะ นี่บ่
บ้องตันคือตัวน้ำเลี้ยงมัน มันสิกรุบๆ
โดนแล้วเนาะ เฮาบ่ได้กินเนาะ
แม่น
หายาก
ส่วนใหญ่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้นะ พวงน้อยๆ ตัวนี้พวงใหญ่
พวงนี้เลยมันสุดยอด โอ้แซ่บน้ำจิ้มแซ่บอยู่
โอ้ เอือกแล้วนะ
แซ่บเนาะ แซ่บอยู่กับผู้มัก โอ้
เอา โอ้ สั่นแจ่วพร้อม บ่ธรรมดา
สุดยอดเลย อื
ช้อนก็มีนะ
นี่ช้อน
เอา
เอาน้ำมาส่งใส่ มันควบอยู่ตัว
เออ คน คน คน
มันสิเบิดเนาะ เนี่ย เนี่ย สุดยอดไป ก็แซ่บ หอม หอม
จะน้ำหอมน้ำบ่
น้ำจิ้ม แซ่บอีหลีว่ะ
เอาบ่
บ่ บ่
หิวน้ำบ่อยู่
มันแซ่บเนาะ
ว่าหิวน้ำ
เนาะ โอ้สุดยอดเลย ของโปรดเลย
อันนี้อยู่ในใส่มัน
เดี๋ยวมาแซ่บ
ออกมัน ว้าย บ่หมานนะส่วน
ส่วนบ่หมานเนาะ
เว้ย
แซ่บน้ำจิ้มแซ่บ สุดยอดเลย
โอ้
แซ่บ
เอาบ่เนี่ย
เอาเจ้า
เอาเนี่ย เอา
โอ้ย นี่ไง ของแซ่บ
โอ้ ฮ้อน
เล็ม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  เนี่ย
มันเหนียวเนาะ โอ้
โอ้ แซ่บสุดยอดเลย
น้ำจิ้มก็แซ่บเนาะ
น้ำจิ้มก็แซ่บ
ตอนแรกยำบักพริกหน่วยมันหอมอยู่ แต่น้ำจิ้มไปมาบ่แม่นบ่เผ็ดเด้
บ่
เข้มข้นอยู่ เอาพี่น้อง
พอดี
มื้อนี้จัดเป็นไส้ตันเนาะ ไส้ตันหมู
ไส้ตันหมูพี่น้อง
ได้มาเป็นพวงเลย หมูตัวใหญ่หรอก เพราะว่า
สุดยอดเลย
มื้อนี้ได้เป็นแบบพวงใหญ่ บ่แม่นพวงน้อย
แม่น
ได้มาสามสี่พวง อู้ ใหญ่ๆ เลย
โอ้ แซ่บพี่น้อง
เอามาราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
โอ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดจนเบิด
โอ้ พี่น้อง เพิ่นยกเป็นแก้วเลย
โอ้ย
ครับ เอา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ถ้าชอบแบบนี้แชร์หลายๆเดี๋ยวมักจะมาตำเนาะเอาพวงใหญ่ๆเลย
แม่นพี่น้องแชร์ไปเรื่อยๆพี่น้อง แม่น
เอามันนี่ซ้ำอีกตัว
คลิปนี้ขอไว้แค่นี้พี่น้องคลิปหนาพอกันไหมขอขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ